ฟิล์มโทรศัพท์ใครแตกง่ายดูคลิปนี้เลยครับ คลิปนี้หลิวจะมาติดฟิล์มโทรศัพท์มือถือด้วยตัวเองโดยใช้ฟิล์มของโฟกัสครับใช้ของโฟกัสนะครับก็เพราะว่ามันเป็นกระจกกันรอยแล้วก็แข็งแรงมากๆครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะลอกฟิล์มเก่าออกก่อนนะครับจะสังเกตได้ว่าฟิล์มเก่าเนี่ยไม่แข็งแรงเลยไม่คงทนเลยนะครับหลิวติดมาแค่
ที่เลือก
3-4 วันน้องก็ไปซะละฟิล์มของโฟกัสใช้งานง่าย สามารถติดเองได้ที่บ้านเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้ cleaning นะครับเช็ดทำความสะอาดหน้าจอให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็นำแผ่นฟิล์มนะครับติดลงไปที่หน้าจอได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ถูๆไล่อากาศออกแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าเขาแถมฟิล์มด้านหลังมาด้วยนะครับ ซื้อ 1 ได้ถึง 2 กันเลยทีเดียว ถือว่าคุ้มมากๆเลยครับ แล้วมันก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนที่หลิวรู้สึกว่ามันดีเกินคาดมากๆ ก็คือฟิล์มของเขาเนี่ยสามารถกันรอยขีดข่วนได้ด้วยนะครับ เจ๋งมากๆเลยครับทุกคน นี่คือหลังติดฟิล์มโฟกัสไปแล้วครับทุกคน เหมือนได้โทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่เลยครับ ติดฟิล์มโฟกัสแล้วถ่ายรูปออกมาภาพสวยคมชัดมาก ความหนาระดับ 9H ป้องกันได้เต็มจอและแข็งแรงขนาดนี้ ยกให้เป็นอันดับหนึ่งตัวจริงไปเลยครับ